แล้วค่ะครูดาอยากปรึกษาคุณส้มซ่าเหรอคะ คุณส้มซ่ารูปเด็กใช่ไหมเมื่อวานที่ทักมาใช่ไหมที่แอดมินเปิดดูใช่ไหมคุณส้มซ่าครูดาจำได้อยู่นะครูดาจำโปรไฟล์ได้นะ
ตอบแล้วแต่นั่นแหละไป
ตอบไปแล้วครูดาตอบไปแล้วไงเออแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตอบใหม่ก็ได้
อ่าโอเคโอเคนะคะ เมื่อวานไม่อยู่ใช่ไหมตอนครูดาตอบข้อความอ๋อคุณส้มซ่าทิ้งข้อความไว้อ่ะมาคุณส้มซ่าบอกว่าคุณน้องชายขับรถชนต้นไม้ ท้ายรถยุบนะคะ ขับรถชนแต่ท้ายรถยุบนะถอยหลังชนเหรอคะเออ
ใช่ร้อย
ส้มส้มซ่าเอาเอาให้ชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะลูกนะขับรถชนเนี่ยแต่ทำไมท้ายมันไปยุบอ่ะ ขับรถชนต้นต้นไม้ขับยังไงอะขับถอยหลังเหรอ หืมน้องชายเราขับถอยหลังเหรอคุณส้มซ่า ประกันเขาประเมินให้แสนหก รถสะบัดอ๋ออ่ะโอเคโอเค ขับรถตึ้งแล้วก็มันสะบัดตรงท้ายไปชนกับต้นไม้อ่าแล้วประกันเขาประเมินว่าค่าซ่อมอยู่ที่แสนหก รถมีประกันแต่วงเงินประกันอยู่ที่หนึ่งแสนแล้วประกันให้เราชดอีกหกหมื่นแล้วน้องชายเอาภาพรถที่ชนไปให้อู่อื่นประเมินอู่นอกที่ไม่ได้เข้าร่วมเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นอู่ในเครือของบริษัทประกันเราถูกไหมเขาประเมินให้หกหมื่นกว่า ซึ่งไม่ถึงหนึ่งแสนพูดง่ายๆว่าในกรณีแบบนี้ค่ะ ลงข้างทางเอง ชนต้นไม้เอง ประกันประเภทเดียวเท่านั้นที่จะสามารถซ่อมได้ก็คือชั้นหนึ่งสองบวกไม่ได้แน่นอนสองบวกสามบวกนะคะ กรณีสองบวกสามบวกคือประกันประเภทคุ้มครองเฉพาะภัยนะคะ หมายถึงรถชนกับรถเท่านั้น ในกรณีนี้แสดงว่าน้องชายทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้ถูกไหมคะ แต่ครูดางงมากว่าทำประกันชั้นหนึ่งยังไงทำไมทุนประกันมันมีแค่แสนเดียว ทำประกันชั้นหนึ่งแบบไหนคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครูดาไหมเมื่อวานครูดาก็ถามแบบนี้นะ เพราะมันแปลก ทำประกันชั้นหนึ่งทำไมทุนประกันแค่แสนหนึ่ง อืม หืมงงไหม น่าจะชั้นหนึ่งบวกอ่าทำหนึ่ง plus ถูกไหมโอเค ชั้นหนึ่งประหยัดอ่ะทีนี้เมื่อเป็นหนึ่งประหยัดปั๊บปั๊บเนี่ยทุนประกันมันมีแค่แสนหนึ่ง ทุนประกันมันมีแค่แสนหนึ่งการซ่อมสมมุติว่าทางประกันเขาจะซ่อมให้และหนึ่ง plus ส่วนใหญ่มันมีค่าเสียหายส่วนแรก ช่องตรงกลาง ให้น้องไปดู ช่องตรงกลางส่วนใหญ่ สามพัน หรือ ห้าพัน ไม่งั้นประกันมันจะไม่ถูกขนาดนี้ นะคะ ต้องจ่ายส่วนนั้นก่อนเขาถึงจะซ่อมให้ ประเมินค่าซ่อมที่แสนหก ถ้าอย่างนั้นก็บอกประกันไปนะคะ ถ้าอู่ในเครือสมมติอู่ในเครือเขาประเมินมาแพง ก็บอกว่าขอซ่อมในวงเงินที่ในวงเงินเท่านี้ที่เรามีเท่านี้ ถ้าขอไปซ่อมอู่นอกเครือหนึ่งถามว่ามันยุ่งยากไหมยุ่งยากเพราะเขาจะต้องเสนอราคากันไปกันมากว่าจะได้ซ่อม ถ้าไม่ใช่อู่ที่เขาดิวกันในเครือนะคะ จะไปขอซ่อมอู่อื่น ถามว่าได้ไหมได้ค่ะ แต่อู่นั้นต้องทำใบเสนอราคาให้บริษัทประกัน บริษัทประกันต้องประเมินและอนุมัติ กันหลายรอบหน่อย เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ ว่าน้องชายซื้อประกันกับใคร ปรึกษาคนที่เราซื้อประกันด้วยเขาดิวให้เราได้ไหมเขาเคลียร์ให้เราได้ไหมเขาพูดกับบริษัทให้ได้ไหม ว่าเนี่ยผมไปเทียบราคาจากที่อื่นมาแล้ว เขาซ่อมไม่ถึงแสนเขาซ่อมแค่หกหมื่นทำไมอู่นี้ถึงได้ซ่อมแพงจังเลย แล้วค่าซ่อมรายละเอียดการซ่อมเขาจะต้องมีอยู่แล้วค่ะแต่ละอู่เหมือนคุณดาเอารถเข้าอู่ซ่อมอ่ะมันจะต้องมีรายละเอียดว่ามีส่วนไหนต้องเปลี่ยนมีส่วนไหนต้องซ่อมเขาต้องบอกรายละเอียดอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถขอดูได้พวกนี้มันเป็นหลักฐานมันเขาเรียกไม่ใช่หลักฐานมันเป็นอะไรที่เปิดเผยได้ และเห็นไหมเราซื้อประกันกับใครเราต้องคุยกับเขาได้เราต้องดีลกับเขาได้ไหม เออเห็นไหมนี่ไม่ได้เรื่องใหญ่โตนะ แต่ดีลได้ไหมกับคนขายประกันเราอะ จริงๆมันคุยกันไม่ยากหรอกค่ะ มันคุยไม่ยากเรื่องนี้ แค่เรารู้ว่าซ่อมอะไรบ้างทำไมมันถึงเป็นแสนหก ทำไมอู่ที่อื่นประเมินแค่หกหมื่น และไม่มีประกันไหนที่เขาจะซ่อมโดยเฉพาะเขาจะซ่อมอู่ต่อให้เป็นอู่ในเครือนะอะไรที่ไม่จำเป็นประกันไม่อนุมัติซ่อมค่ะครูดาบอกเลยนะ ก็ไม่จ่ายอู่โอเวอร์ขนาดนั้นหรอกค่ะ ขนาดของครูดาเองอันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ซ่อมเคลียร์ไหมคะน้องอะไรเมื่อสักครู่นี้น้องอะไรที่ที่ถามมาน้องส้มซ่าเคลียร์ไหมคะน้องส้มซ่าให้น้องชายนะ โทรถามบริษัทประกันไม่ใช่โทรถามโทรคนที่เราซื้อประกันด้วยนะ มันแปลกๆบริษัทประกันส่วนใหญ่ไม่อยากจ่ายเยอะหรอกค่ะให้อู่อะต่อให้เป็นอู่ในเครือ นอกจากจะ ยุ่งยิ่งยุ่งยิกกินนอกกินไหนไม่รู้ ไปคุยกัน <laughs> ไปคุยกันเสีย นะให้น้องชายไปคุยนะ